ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่อง10ทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ 130 แย่งชิง เหลียนฟางโจพยักหน้าตอบรับยิ้มยิ้ม สิ่งที่ลุงใหญ่พูดมาโดยตลอดนั้นมันชัดเจนพอแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรที่เข้าใจได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ทว่ามันก็ยังไร้ประโยชน์อยู่ดี
ทำไมมันถึงไร้ประโยชน์
เหลียนลี่โกรธเคืองเป็นอย่างยิ่ง
หลักฐานทั้งหมดก็มีพร้อมอยู่แล้ว
ลุงใหญ่ที่จริงนะ แค่ลุงพาซูกงจือมาหาข้าโดยตรง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ชัดเจนแจ่มแจ้งไปนานแล้วมิใช่ดอกหรือ เหลียนฟางโจเอ่ยถามขึ้นด้วยรอยยิ้ม
เจ้าพูดได้อย่างถูกต้อง
เหลียนฟางโจไม่คาดคิดว่าเหลียนลี่จะเห็นด้วยกับคำพูดของนาง ทั้งยังได้ยินเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่งว่า
ตอนนั้นข้ากำลังพูดคุยกับซูกงจืออย่างสนุกสนาน ข้ามีความสุขเป็นอย่างยิ่งจนลืมเรื่องราวสำคัญเช่นนี้ไปเสียเลย ข้าเพิ่งมานึกขึ้นได้ก็ต่อเมื่อซูกงจือได้จากไปเสียแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นมันจะเป็นเรื่องอย่างไรเล่า
เขาพูดและหัวเราะเยาะเย้ยไปด้วย
เจ้าสงสัยว่าข้าโกหกหลอกลวง ทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น แต่เจ้ากลับคิดและมองข้าไปในทิศทางนั้น เจ้าลองคิดตรึกตรองดูสักหน่อยสิว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญขนาดไหน ข้าจะโกหกได้อย่างไร ซูกงจือยังได้กล่าวอีกว่า เขาจะกลับมาอีกครั้งในไม่ช้านี้
เหลียนฟางโจอดไม่ได้ที่จะยกเปลือกตาขึ้นมองเหลียนลี่ แล้วประกายตาของนางก็เจิดจ้าขึ้น ในที่สุดเหลียนลี่ก็ได้เห็นว่าเหลียนฟางโจให้ความสนใจคำพูดของเขาจนได้ เขาจึงหัวเราะเยาะเย้ยนางอยู่ในใจและคิดไปว่า นางจะแซงชั่วร้ายไปได้นานสักแค่ไหน นางคิดว่านางสามารถชดใช้ได้อย่างนั้นหรือ แต่ที่เขาไม่รู้ สิ่งที่เหลียนฟางโจกำลังคิดอยู่ในเวลานี้ก็คือ ซูกงจือผู้นั้นบอกว่าจะกลับมาในภายหลัง นั่นมันดีมากเลยมิใช่หรือ ไม่เป็นไรแล้ว นางจะได้ไม่ต้องเร่งรุดเดินทางไปจนถึงที่อำเภอซวงหลิวด้วยตนเอง ในช่วงหลายวันนี้นางยุ่งมาก จนไม่สามารถปลีกตัวไปได้จริงๆ เช่นนั้นก็รอจนกว่าจะมีใครสักคนเดินทางมาที่นี่ แล้วเรื่องต่างๆมันก็จะคลี่คลายออกมาเองย่อมดีกว่า แต่เหลียนลี่กลับคิดไปแล้วจริงๆว่าตนเองถือไพ่เหนือกว่าอยู่ในมือ และควรเป็นผู้สั่งการ ดังนั้นเขาจึงอดทนอดกลั้นมันเอาไว้ เพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยสีหน้าตึงเครียดและไม่พูดอะไร เขากำลังรอให้เหลียนฟางโจเอ่ยปากยื่นข้อเสนอขึ้นมาก่อน เหลียนฟางโจยกมือขึ้นและค่อยๆเล็มเก็บผมที่หลุดลุ่ยมาจากข้างขมับ แต่คำพูดถัดไปดูเหมือนจะไม่เหมือนอย่างที่เหลียนลี่เฝ้ารอคอย นางยิ้มและกล่าวว่า เช่นนั้นก็รอสักพักหนึ่งเถอะ เมื่อซูกงจือมาแล้วเราค่อยพูดกันต่อหน้าให้ชัดเจนไปเลย ลุงใหญ่ท่านคิดว่าอย่างไร ช่วยรอไปอีกสักพักแบบนี้ถึงจะถูกต้องแล้วใช่หรือไม่
เจ้า
เหลียนลี่ทะลึ่งตัวยืนขึ้นทันที เขายกมือขึ้นชี้หน้าเหลียนฟางโจอย่างโกรธเคืองเป็นอย่างยิ่ง
เจ้าตัดสินใจที่จะไม่ยอมส่งมอบโฉนดที่ดินและไม่ยอมจ่ายเงินที่เหลือมาให้ข้าอย่างนั้นหรือ
จ่ายอะไร ทำไมต้องจ่ายด้วย เหลียนฟางโจเอ่ยถามสวนกลับไปบ้างอย่างไม่เกรงใจ เจ้ากล้าฉกฉวยเอาประโยชน์จากซูกงจือจริงๆหรือนี่ เหลียนฟางโจ เจ้ากล้ามาก เจ้าอย่าได้ลืมว่าใครให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้ามีอยู่ในทุกวันนี้ เฉียวซื่อร้องตะโกนออกมาเสียงดังลั่น เหลียนฟางโจไม่ได้ใส่ใจที่จะพูดคุยกับเฉียวซื่อเอาเลย นางแค่พูดกับเหลียนลี่คนเดียวเท่านั้น ลุงใหญ่ท่านยังมีอะไรจะพูดอีกหรือไม่
ได้ ได้ ดีมาก
เหลียนลี่โกรธจนตัวสั่นเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเรื่องมันควรจะเป็นสิ่งที่แน่นอนตายตัว ไม่สามารถโยกโยบิดพริ้วได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วนี่มันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน เหลียนลี่จึงอยากตอบโต้อย่างตรงไปตรงมา ในเมื่อพวกเขาไม่มีเหตุผลก่อน แล้วทำไมเขาถึงต้องมีเหตุผลกับพวกนี้ด้วยเล่า ถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าพวกมันปล้นชิงสิ่งที่ควรจะเป็นของเขาไปซึ่งซึ่งหน้าทั้งยังไม่อาจใช้คำพูดจาทวงถามอะไรคืนกลับมาได้ทั้งสิ้น พวกมันเพียงแค่มีอาเจียนคนเดียว ว่าเขาสามีภรรยารวมกันมีตั้งสองคน แต่ก็ไม่อาจทวงเอาสิ่งของตนเองกลับมาได้อยู่ดี มันไม่สำคัญว่าเขาจะโกรธแค้นและไม่พอใจมากแค่ไหน เขาก็ต้องยอมรับให้มันเป็นเช่นนี้ไปก่อนชั่วคราว เขาไม่รู้ว่าหลุดคำพูดว่าคอยดูเถอะออกไปได้อย่างไร
รอก่อนเถอะ
ใบหน้าของเหลียนลี่ซีดเซียวและเขาก็เย้ยหยันออกมาว่า
รอสักพักเถอะ เมื่อซูกงจือมา ข้าจะรอดูว่าเจ้าจะอธิบายอย่างไรให้ซูกงจือฟัง รากผมของพวกเขายังหนากว่าบั้นเอวของเจ้าเสียอีก ข้าจะรอดูว่าเจ้าจะสารภาพผิดอย่างไร พวกเรากลับ
เหลียนลี่เรียกเฉียวซื่อพากันเดินออกไปด้วยความโกรธเคือง นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น อาหญิงสามที่เดินตามพวกเขาออกไปและเสียบไม้กรอนประตูรั้วหน้าบ้านและกลับมาสอบถามขึ้นด้วยความวิตกกังวล ฟังจากน้ำเสียงลุงใหญ่ของพวกเจ้าแล้วข้าฟังยังไงมันก็ดูไม่เหมือนเขากำลังโกหกอยู่นะ ถ้าอย่างนั้น อาหญิงสามไม่พูดต่อได้แต่ร้องออกมาคำหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเป็นเรื่องจริง เหลียนฟางโจมองไปที่อาหญิงสาม จากนั้นก็มองไปที่อาเจียนและเหลียนเจ๋อ หลังจากรออยู่ครู่หนึ่งนางก็พูดขึ้นอย่างช้าๆ ข้าคิดว่ามีความเข้าใจผิดบางประการอยู่ มิใช่ลุงใหญ่บอกว่าคนจากบ้านซูจะมาอีกครั้งไม่ใช่หรือ เช่นนั้นก็แค่รอสักพักหนึ่ง อาเจียนก็เลิกคิ้วสูงขึ้นและพูดว่า
เขาอาจจะพบผิดคนหรือเปล่า คนบ้านซูหรือ เมื่อนายน้อยซูออกจากบ้าน เขาจะพาบ่าวรับใช้ตัวเล็กๆมาแค่คนเดียวได้อย่างไร ทั้งยังขี่แค่ม้ามาในวันเช่นนี้ มาโดยไม่มีรถม้าเลยได้อย่างไร
ได้ฟังแล้วเหลียนฟางโจก็หัวเราะออกมาและเงยหน้าขึ้นมองเขายิ้มยิ้ม เจ้าก็คิดเช่นนั้นด้วยหรือ เมื่ออาเจียนคิดเรื่องนี้อยู่ครู่หนึ่งดวงตาของเขาก็ดูลึกล้ำขึ้นอีกเล็กน้อยและเขาก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบไปมองยังเหลียนฟางโจ เหลียนฟางโจยังไม่เห็นประกายตาของอาเจียนนางยิ้มออกมาและพูดว่าปัญหานี้เรียกว่าอะไรดี3 วันเกิด2 วันไม่จบเอาล่ะลืมมันไปเสียก่อนเถิดรีบไปอาบน้ำล้างตัวเข้านอนพรุ่งนี้มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างรอให้พวกเราไปทำอยู่นะ ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นเหลียนฟางโจเหลียนเจ๋อและอาเจียนต่างพากันไปในตัวเมืองเพื่อซื้อกระดูกชิ้นใหญ่เนื้อหมูผักและข้าวของอย่างอื่นจิปาถะพวกเขาเลือกทานอาหารเช้าริมทางในตัวเมืองนั่นเองหลังจากกลับมาเหลียนเจ๋อและอาเจียนก็พากันไปดูงานที่ซือโทผิงตามปกติส่วนเหลียนฟางโจรั้งอยู่ช่วยอาหญิงสามให้ทำอาหารที่บ้านในเวลาประมาณเที่ยงวันคอกวัวในลานหลังบ้านก็ถูกสร้างขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเหล่าผู้ช่วยก็บอกลาไปทีละคนลุงหลี่ออกมาเรียกเหลียนฟางโจไปที่สวนหลังบ้านเพื่อดูคอกวัว เหลียนเช่อและเหลียนฟางชิงตามติดไปดูคอกวัวด้วยในคอกมีทั้งหมด3ห้องเรียนติดกันอยู่ทางทิศตะวันออกของลานหลังบ้านแต่ละห้องยาวประมาณ 2-3 หมี่กว้าง 2 หมี่แต่ละห้องสร้างด้วยไม้คานติดกับเสา ด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังทั้ง3ด้านติดด้วยไม้กระดานยกเว้นด้านที่คั่นอยู่ระหว่างกลางของแต่ละห้องจะติดไม้กระดานในแต่ละด้านมีความสูงมากกว่า1 หมี่เท่านั้นส่วนด้านข้างและด้านหลังถูกติดไม้กระดานสูงขึ้นไปจนถึงด้านบนหลังคาประตูรั้วที่สามารถเปิดปิดได้อยู่ทางซ้ายมือของด้านหน้าซึ่งเป็นส่วนที่ติดด้วยไม้กระดานสูงเพียง1 หมี่เช่นกันนอกจากนี้ยังมีช่องด้านบนพร้อมคานเสาและไม้กระดานปูราบมีระยะห่างจากหลังคาประมาณ1 หมี่ครึ่งซึ่งสร้างเป็นช่องเอาไว้สำหรับใช้วางสุมเก็บอาหารสัตว์ไม่เพียงไม่เปียกฝนยังแห้งโปร่งและหยิบใช้งานได้สะดวก หลังคาของโรงเก็บของใช้จิปาถะถูกปกคลุมไปด้วยเปลือกไม้สนชลันที่ตากแดดไว้แล้วทั้งหนาและแข็งพวกมันถูกกดทับตรึงไว้ในแนวนอนด้วยแถบไม้ไผ่และตอกตรึงไว้ด้วยตะปูเหล็กอีกทีหนึ่งทั้งแข็งแรงมั่นคง
ในมือของข้ายังมีเงินเหลืออยู่อีกเกือบ2 เหลี่ยง เมื่อกลับไปแล้วข้าจะสะสางบัญชีให้ชัดเจน ข้าจะให้ป้าจางของเจ้าส่งมันกลับมานะ
ลุงหลี่พูดขึ้นด้วยรอยยิ้มในตอนท้ายและยังสำทับขึ้นอีกว่า
ฟางของบ้านเจ้ายังกองอยู่ในทุ่งนา ถ้าเจ้าพอมีเวลาก็นำมันกลับมาเพื่อเก็บที่คอกวัวได้เลย ไหนจะพวกวัวที่ต้องรีบซื้ออีก นอกจากนี้หากต้องการให้ปุ๋ยคอกละเอียดขึ้น ควรต้องเกลี่ยฟางในคอกวัวให้สม่ำเสมอเท่าๆกัน ก่อนปูฟางให้ใช้มีดหั่นออกเป็นหลายๆส่วน ปุ๋ยจะได้ขึ้นเร็วและเติมฟางลงไปได้อีก
เหลียนฟางโจขอบคุณลุงหลี่ด้วยรอยยิ้มและบอกว่าพวกเขาจะไปซื้อวัวที่ตลาดในเมืองในวันมะรืนนี้นางไม่ต้องการขอเงินเกือบ2เหลี่ยงที่เหลือจากการสร้างคอกวัวคืนจากลุงหลี่แต่นางก็รู้ว่าด้วยนิสัยของลุงหลี่และป้าจางแล้วสุดท้ายป้าจางก็ยังส่งเงินนั่นคืนมาอยู่ดีถ้านางยังพูดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้จะดูเป็นเสแสร้งไปเสียเปล่าๆแต่หากนางยังยอมรับเงินเหล่านั้นกลับมาถึงเวลาที่พวกนางเข้าเมืองในวันมะรืนนี้ค่อยหาซื้อของขวัญเพื่อแสดงความขอบคุณลุงหลี่และป้าจางแบบนั้นมันจะดีมากกว่า
อย่าได้เกรงใจ ก็แค่คำเตือนไม่กี่คำ เฮ้อแค่เจ้าไม่คิดว่าข้าขี้บ่นยืดยาวก็พอแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ลุงหลี่โบกมือและหัวเราะจะเป็นไปได้อย่างไรข้าไม่สับสนถึงปานนั้น เหลียนฟางโจก็แย้มยิ้มออกมาด้วยเช่นเดียวกันลุงหลี่ยิ้มยิ้มและกล่าวเสริมขึ้นว่า
เจ้าเป็นคนมีสติปัญญา รู้คิด ข้าถึงได้กล้าพูดแบบนั้นกับเจ้า
เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วลุงหลี่ก็บอกลาเหลียนฟางโจพี่สาวน้องชายทั้ง3คนตั้งใจจะไปส่งลุงหลี่ออกจากบ้านตามมารยาทลุงหลี่จึงหยุดเดินและพูดขึ้นว่า
พวกเจ้าไปจัดการเรื่องของพวกเจ้าเถอะ ไปส่งไปเซิ่งอันใดกัน ข้ามิใช่แขกเสียหน่อย
เหลียนฟางโจจึงยิ้มตอบรับเห็นด้วยและมองส่งลุงหลี่จากไป ตอนที่131เล่กระเท เหลียนฟางชิงมองดูคอกวัวที่ทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยใหม่เอี่ยมแล้วยิ้มอย่างมีความสุขเจียเจียพวกเราจะซื้อลูกวัวด้วยหรือเปล่า อีก2 วันข้าจะซื้อมันมา เหลียนฟางโจพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มเบิกบานใจ เจียเจียมอบมันให้ข้ากับชิงเอ๋อเป็นคนดูแลนะเมื่อถึงเวลาเราสองคนต้อนพวกมันไปกินหญ้าทุกวัน เหลียนเชอรีบพูดเสนอรับหน้าที่เลี้ยงดูพวกวัวอย่างแข็งขัน ได้ยินแล้วเหลียนฟางโจก็กล่าวยิ้มยิ้มว่าเจียเจียจะไปซื้อวัว2 ตัวพวกเจ้าสองคนเห็นด้วยไหม ยังมีลาด้วยพวกเจ้าจะดูแลพวกมันทั้งหมดไหวหรือเปล่า ทั้งเหลียนเช่อและเหลียนฟางชิงต่างก็รีบพยักหน้าตอบรับได้พวกเราทำได้แน่นอนพวกเราจะต้อนมันขึ้นเนินเขาแล้วดูพวกมันกินหญ้าเสร็จแล้วค่อยต้อนมันกลับมาในตอนบ่าย ได้เช่นนั้นเราค่อยคุยเรื่องนี้กันอีกที เหลียนฟางโจตอบรับยิ้มยิ้มแล้วพาเด็กน้อยทั้งสองคนกลับเข้าบ้านไป ตอนเที่ยงนางก็ทำหน้าที่ไปส่งอาหารกลางวันตามปกติและมองไปรอบๆสองข้างทางนางมีความสุขมากดูเหมือนว่ามื้อเที่ยงนี้จะเตรียมความพร้อมได้ดีเหล่าแรงงานทั้งหลายล้วนแต่ทำงานกันหนักมากจริงๆและคาดการเอาไว้ว่าวันนี้พวกเขาจะลงจอบบนพื้นที่ได้ทั้งหมดหลังจากนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานวัวไถพลิกหน้าดินอีกแล้วในวันพรุ่งนี้แค่เพียงบอกใครบางคนเอาไว้ และรออีก 2-3 วันเพื่อซื้อที่ดินด้านซ่านซาโค และใช้เวลาอีกช่วงหนึ่งจัดเตรียมดิน แต่เหล่าคนงานทั้ง30คนนั้นยังคงต้องใช้อยู่พวกเขายังคงต้องลงจอบสับดินบางส่วนของพื้นที่ยังเป็นก้อนดินขนาดใหญ่อยู่ยังคงต้องใช้จอบสับให้พวกมันย่อยออกเป็นดินร่วนและปรับให้พื้นที่สม่ำเสมอราบเรียบจำเป็นต้องเริ่มย่อยดินอีกครั้งตั้งแต่ต้นจนจบคาดว่ายังต้องใช้เวลาอีก2 วัน เหลียนฟางโจเฝ้ามองดูอยู่ครู่หนึ่งก็เกิดความคิดดีๆเหล่านี้ขึ้นในใจ จึงบอกต่ออาเจียนให้อาเจียนไปพูดกับเหล่าแรงงานอีกต่อหนึ่ง หลังจากที่พวกเขาทำงานเสร็จในตอนบ่ายและจ่ายเงินค่าจ้างให้เรียบร้อยแล้วอาเจียนยิ้มรับและเห็นด้วยกับเหลียนฟางโจ หลังจากที่ทุกคนรับประทานอาหารกลางวันเหลียนฟางโจก็เก็บข้าวของแล้วเดินทางกลับอย่างไม่คาดคิดหลังจากที่นางกลับบ้านไปไม่ถึงครึ่งชั่วยามดีนางก็เห็นเหลียนเจ๋อวิ่งลนลานเข้ามาจากด้านนอกและรีบตะโกนขึ้นว่าเจียเจียเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอีกแล้วตอนนี้ลุงใหญ่พาคนไปที่ไร่ของบ้านเราสั่งให้เหล่าคนงานหยุดมือและออกปากไล่ให้พวกเขากลับกันไปก่อนลุงใหญ่บอกว่าไม่ได้ทำงานกันแบบนี้เขายังบอกอีกด้วยว่าต่อไปเรื่องของไร่พวกนี้จะเป็นความรับผิดชอบของเขาและเขาจะจัดการเรื่องที่ดินเหล่านั้นด้วยตนเอง อะไรนะเหลียนฟางโจหน้าเปลี่ยนสีในทันใดและอดไม่ได้ที่จะโกรธเคืองนางเอ่ยถามขึ้นอย่างเคร่งขรึมว่าเขาพูดอย่างนั้นจริงหรือเขายังพาใครบางคนไปที่นั่นด้วยเขาพาใครไปเหลียนเจ๋อพยักหน้าแบบปากยื่นอย่างรังเกียจและกล่าวว่าก็อันธพาล3 หรือ 4 คนในหมู่บ้านของเราพวกเอ้อโกจือกับเล่ยจือเจียพวกเราจะทำอย่างไรกันดีท้ายที่สุดแล้วอาเจียนเกอก็ไม่ใช่คนในครอบครัวของเราเราจึงไม่สะดวกที่จะออกปากพูดอะไรเมื่อเหล่าคนงานจะออกไปทำงานเอ้อโกจือและคนอื่นๆก็ขึ้นหน้าไปขัดขวางเอาไว้ทั้งยังด่าทอสาปแช่ง อาหญิงสามได้ฟังอยู่ด้านข้างก็นิ่งตะลึงงันไปใบหน้าของนางซีดลงด้วยความตกใจและพูดว่าสวรรค์ทำไมมันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ฟางโจเราจะทำอย่างไรกันดี ไม่มีผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่อยู่ในครอบครัวที่สามารถจะก้าวออกไปข้างหน้าเพื่อจัดการกับเรื่องต่างๆให้แบบนี้มันแย่จริงๆส่วนผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่เพียงคนเดียวในบ้านก็ไม่ได้เป็นคนในตระกูลเสียอีกอาหญิงสามตื่นตระหนกขึ้นมาแล้วจริงๆนางอดไม่ได้ที่จะจ้องไปที่เหลียนเจ๋อและร้องตำหนิออกมาว่า เจ้าเด็กคนนี้ก็เหมือนกันเจ้าวิ่งโร่มาฟ้องเจียเจียของเจ้าทำอันใดเจ้าคิดว่าเจียเจียของเจ้าสามารถจัดการกับเรื่องเหล่านี้ได้เหรอไอ้เจ้าพวกอันธพาลขี้โกงเหล่านั้นจะให้เด็กหญิงอย่างเจียเจียเจ้าไปยั่วยุพวกมันได้อย่างนั้นหรือ เหลียนเจ๋อกำหมัดแน่นและพูดขึ้นอย่างรู้สึกผิดข้าก็รู้ว่ามันไม่เหมาะสมแต่ไม่มีใครฟังที่ข้าพูดเลย ท้ายที่สุดแล้วนั่นยังคงเป็นเพราะเขายังเด็กเกินไปเขายังไม่โตใครจะเชื่อฟังการจัดการของเขา เหลียนเจ๋อไม่เคยเกลียดตัวเองที่ยังไม่เติบโตเสียทีอย่างวันนี้เลย หรือว่า เหลียนเจ๋อเงยหน้าขึ้นและกล่าวว่า ข้าควรจะไปขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยออกหน้าให้ดีหรือไม่ ใช่ใช่รีบไปแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านออกหน้าให้นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วอาหญิงสามได้ฟังแล้วยินดีมากนางปรบมือเห็นด้วยทันทีไม่ เหลียนฟางโจปฏิเสธอย่างเด็ดขาดและกล่าวขึ้นว่าเราอาศัยความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ในทุกๆครั้งไม่เช่นนั้นใครจะไว้หน้าเราในอนาคตอาเจ๋อเจ้าขี่ลาและรีบเข้าไปในตัวเมืองทันทีเจ้าไปหาหลิวเจียขอให้เขาได้โปรดมาที่นี่โดยเร็วข้าจะรอเวลาสักครู่แล้วค่อยไปที่ซือโถผิงรอเวลาเจ้าตามหลิวเจียมาด้านอาเจียนเจ้าไม่ต้องห่วงกังวลไม่มีใครกล้าทำอะไรอาเจียนเกอของเจ้าแน่ต่อให้กล้าทำขึ้นมาจริงๆเราก็ไม่ใช่ฝ่ายที่เสียเปรียบไม่ใช่เราที่เป็นฝ่ายทุกข์ทรมาน เมื่อเหลียนเจ๋อเห็นท่าทางสงบนิ่งและหนักแน่นของเหลียนฟางโจเขาก็พยักหน้าจิตใจสงบนิ่งตามไปด้วยและพูดขึ้นว่าข้าจะรีบไป เขาเดินตรงไปที่ลานหลังบ้านเพื่อนำลาออกมา น่าเสียดายที่ในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครเลี้ยงม้า ดังนั้นเขาจึงได้แต่ขี่ลาไปเท่านั้น อาหญิงสาม เหลียนฟางโจก็มองไปที่น้องๆทั้งสองที่กำลังฟังอยู่ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและกล่าวอย่างจริงจังว่าอาหญิงอยู่ดูแลชิงเอ๋อและเช่อเอ๋อเอาไว้ วันนี้อาอย่าออกจากบ้านไปที่ไหนและให้อยู่แต่ในบ้านนี้เท่านั้นเข้าใจหรือไม่ ได้ อาหญิงสามดึงเหลียนฟางโจและเหลียนเช่อเอาไว้และพูดว่า ข้าจะปิดประตูรั้วภายในบ้านเองเจียเจียจะไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมพวกเราอยู่ที่นี่กันเถอะเหลียนฟางชิงและเหลียนเช่อก็กังวลใจเช่นกัน เหลียนฟางโจยิ้มและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี เหลียนฟางโจนั่งลงสงบสติอารมณ์อย่างช้าๆและไตร่ตรองอย่างรอบคอบนางต้องกะประเมินช่วงเวลาที่เหลียนเจ๋อจะออกจากตัวเมืองและไปถึงที่ซือโถผิงตอนไหนนางไม่ได้กลัวแต่นางกำลังโกรธ เหลียนลี่นางไม่ได้คาดคิดเอาเลยว่าเขาจะทำเช่นนี้ในความเป็นจริงหลังจากเหลียนลี่และเฉียวซื่อกลับออกไปจากบ้านของเหลียนฟางโจเมื่อคืนนี้พอเข้าบ้านตนเองได้เฉียวซื่อก็อดใจไม่ไหวที่จะด่าทอสาปแช่งออกมาฝ่ายเหลียนลี่ยังคงเงียบและไม่พูดอะไรจนกระทั่งในเวลาต่อมาเมื่อเขาเบื่อหน่ายรำคาญที่ได้ยินเสียงด่าทอก็ขมวดคิ้วแล้วหยุดเฉียวซื่อเอาไว้ว่า
เอาแต่ดุด่าสาปแช่งอยู่นั่นแหละดุด่าสาปแช่งแล้วมันจะได้ประโยชน์ได้อย่างไรในสถานการณ์แบบนี้มาปรึกษากันดีกว่าหยุดร้องด่าให้กับข้าเดี๋ยวนี้เงียบซะ
เฉียวซื่อตะคอกเสียงผ่านร่องจมูกอย่างไม่พอใจและกล่าวขึ้นว่า เจ้าไม่ให้ข้าด่าพวกมันหรือเจ้าจะให้ข้าปล่อยพวกมันไปแบบนี้โดยไม่ดุด่าได้ยังไง เจ้ากำลังพยายามทำให้ข้าอึดอัดตายหรือนางเด็กไร้ยางอายนั่นทันใดนั้นหัวใจของเฉียวซื่อพลันเต้นรัวและกล่าวขึ้นว่า ตาเฒ่าเห็นได้ชัดว่าซูกงจือมอบหมายสิ่งเหล่านี้ให้เจ้าดูแลจัดการด้วยคำพูดของซูกงจือเจ้ายังจะต้องกลัวนางไปทำอะไรอีกน่าจะจัดการได้ไม่ยาก
เจ้าคิดว่าข้าไม่คิดในประเด็นนี้เลยงั้นหรือ
เหลียนลี่ถอนหายใจ
เป็นไปได้ไหมว่าข้าต้องไปแย่งชิงมันเอามาเองแล้วจะแย่งชิงมันมาได้อย่างไรพวกเรามีกันแค่สองคนพวกเราไปแย่งชิงชนะผู้อื่นได้อย่างไร
เฉียวซื่อพลันตะคอกขึ้นมาต่อให้ตอนนี้เจ้ายังไปแย่งชิงเงินมาไม่ได้แต่เจ้าไม่สามารถไปแย่งชิงที่ดินมาก่อนได้เลยเหรอ นั่นมันที่ดินนะนางเด็กสมควรตายนั่นสามารถเอาที่ดินพกใส่กระเป๋าเหมือนพวกเงินทองได้ที่ไหนกันฮะ เหลียนลี่ก็พลันใจเต้นแรงขึ้นมาบ้างและอดไม่ได้ที่จะคิดถึงคำพูดของเฉียวซื่ออย่างจริงจังใช่แล้วซูกงจือได้มีคำพูดลงมาอย่างชัดเจนแล้วเขายังต้องกลัวอะไร เขาควรจะเป็นเจ้าของที่ดินเหล่านั้นถึงจะถูกแต่เท่าจะว่าความคิดของข้าเป็นอย่างไร เมื่อเฉียวซื่อเห็นว่าเหลียนลี่ไม่ได้พูดโต้แย้งอะไรนางก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสดชื่นขึ้น
ไม่ถึงกับดีมาก
เหลียนลี่ไม่ต้องการให้เฉียวซื่อหยิ่งผยองลำพองใจจนเกินไปเขาได้ตัดสินใจแล้วแต่ไม่ได้เปิดเผยให้เฉียวซื่อระแคะระคายเลยแม้แต่น้อยเขาพูดขึ้นอีกครั้งว่า
พรุ่งนี้ค่อยลองดู
ทั้งสองคนพลันสุมหัวกันคิดอ่านวางแผนการแย่งชิงนั่นจึงเป็นที่มาของเหตุการณ์ในวันนี้ที่เหลียนเจ๋อต้องวิ่งกลับมารายงานเหลียนฟางโจ เหลียนฟางโจรั้งรออยู่ที่บ้านประมาณครึ่งชั่วยามก่อนที่นางจะเตรียมพร้อมเพื่อออกไปโดยไม่ชักช้า เจียเจีย
เจียเจีย
เหลียนเช่อและเหลียนฟางชิงอดไม่ได้ที่จะดึงเสื้อผ้าของนางเอาไว้ทั้งคู่ดูวิตกกังวลเล็กน้อยเหลียนฟางโจยิ้มและตบไหล่ปลอบพวกเขา นี่เจ้ารับมือได้หรือไม่เจ้าต้องระวังให้มากนะ อาหญิงสามก็วิตกกังวลเล็กน้อยเช่นกัน เหลียนฟางโจยิ้มและกล่าวว่า ไม่ต้องเป็นกังวลจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ข้าได้เตรียมตัวพร้อมแล้วทุกคนรออยู่ที่บ้านให้ดีๆเหลียนฟางโจผู้สั่งความก่อนจะออกไปจากบ้านกระทั่งเมื่อนางได้ก้าวกลับมาที่บ้านในตอนค่ำนางถึงได้รู้ว่าที่บ้านเองก็มีชีวิตชีวามากเพียงใดหลังจากที่นางก้าวออกไปแล้ว
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ